หยุดวางโทรศัพท์ของเจ้าลงซะ แล้วไปเล่นสงกรานต์สำหรับใครที่ไม่ได้ออกไปเล่นสงกรานต์นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานานะสามารถไปกับผมได้เลยนะผมก็จะพาทุกคนไปเล่นสงกรานต์กันในเกม Roblox กันนั่นเองโดย map นี้นะครับก็จะเป็น map ของน่าจะพม่านะ โดยใน map นะครับก็จะมีการเปิดเพลง dance ตลอดนะครับผมไม่รู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์ไหมแต่ว่าช่างมันเถอะนะถึงติดไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่มีรายได้ อันนี้อะไรเนี่ยหยิบได้เหรอ มันคืออะไรวะ แป้งเหรอ โมเทโลน คืออะไรวะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นของแจกภายในด่านนะครับ กินได้ กดคลิกซ้ายกินได้ ก็น่าจะเป็นขนมอย่างหนึ่งของพม่าละมั้ง ไม่รู้อะโอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย แม่งโคตรมันเลยวะคืออะไรเนี่ย นั่งได้ นั่งทำไมอ่ะ คืออะไรเนี่ย อันนี้มันให้เรานั่งทำไมวะ โอ้ นั่งทำไมไม่รู้ แต่ว่าไปแล้ว โอ้ย step ดู step ซะก่อน อ๋อนี่ ของแท้ โอ้โหให้ดูซะก่อนน้อง step พี่ ถ้าปืนคุณยังแรงไม่พอคุณสามารถมาใช้สายยางนี่ได้นะเฮ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยแฮะมาขึ้นมาแล้วว้า มีสไลเดอร์ด้วยว่ะแม่งมีเสียงโคตรดังอ่ะแต่เราไม่มี staff เราก็ไปคนเดียวแล้ว เอา สไลด์เอง โอ้โหโคตรโง่เลยครับอันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ย มวยว่ะฟิตเนสนี่ดูเหมือนจะเป็นซุ้มดีเจครับเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงนะครับอันนี้จะเป็นเพลงพม่านะเฮ้ยจักรยานขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้เซ็งว่ะจักรยานขี่ไม่ได้อะเสียใจอะอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ มีรถด้วยเหรอคืออะไรเข้าได้ไหม เฮ้ย คืออะไรเนี่ยให้ซื้อเหรอเฮ้ย แม่งมีปืนว่ะมีปืนแจกว่ะนี่เป็นไงไม่ได้แรงขึ้นเลยแค่สวยนะครับโอ้แผ่นดินไหวไอ้แค่จำลองอยู่ในพม่านะครับ101มีแผ่นดินไหวด้วย หยุดได้โปรดรอยแยกสกายหยุดเดี๋ยวนี้แผ่นดินไหว2 เมตรเกิดขึ้นนะครับเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยซิตี้มาร์ทโอ้ยย่ามีปืนขายว่ะโคตรเจ๋งอ่ะไอ้หยิบได้ด้วยเชี่ยโดนกูแน่ก็นั่นแหละนายเปียกดิ เปียกดิทำไมใช้ electric ครับโอ้แม่งไม่มีเสียงด้วยโคตรกระจอกเลย electric เนี่ยแม่งสวยเดียวเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยวัดเหรอเชี่ยวัดว่ะ อันนี้น่าจะเป็นกุฏินะครับเอาไว้พระนอนอะไรอย่างงี้เชี่ยมีพระด้วยโยโคตรเข้าถึงอะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะแหมเป็นไงเปียกไปดิหลวงพ่ออย่าหาทำนะครับอย่าไปทำกับพระจริงแบบนี้นะเฮ้ยข้างบนมีเจดีย์ว่ะ เฮียโคตรเท่อะเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยพอเข้าไปในเสือแม่งกราบอ่ะ อันนี้มันจะเป็นอุโมงค์น้ำนะครับโคตรคอนเสิร์ตพม่าให้ตายเถอะ ขอร้องเฮ้ยเพื่อนดันกันอยู่ข้างบนว่ะรอแป๊บเพื่อนเกี่ยวโคตรมันเลยว่ะตรงนี้ เย็ดเย็ด ดันหนอเพื่อนเกี่ยว step โคตรดีอ่ะเพื่อนดู step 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 ควงโทโมโลนนี่ ไม่หกด้วยนี่ว่าเดลิควีนไหน ดูเพื่อน <laughs> เย้ ดูเพื่อนหุ่นยนต์ดูหุ่นยนต์นี่ สาวๆดูท่าเต้นพี่อย่าเพิ่งไปเฮ้ย <laughs> เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งไปดิคุยก่อนแล้วผมลืมบอกไปนะครับไอ้แบบนี้นะครับมีป้ายนะครับโดยป้ายนะครับก็สามารถใส่ข้อความได้เลยแบบว่าอย่างเช่นแบบโสดนะครับแบบนี้พิมพ์ไม่ได้นะครับมันจะไม่ขึ้น <laughs> ไม่สนับสนุนคนโสดนะครับก็เราจึงต้องโสดแบบนี้นะครับ แหนโสดเอาล่ะก็น่าจะหอมปากหอมคอแล้วนะครับเป็นไงครับสนุกไหมครับสงกรานต์ที่ผมพาไปสำหรับใครที่ไปเที่ยวสงกรานต์ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับก็สนุกให้เต็มที่นะครับ